ถามแกจริงๆนะเว้ย นี่แกทะเลาะกับพี่ชาหรือว่ามีผู้หญิงคนอื่น
ฮะ
อย่านะเว้ย ไอพี่ชานี่มันเหมือนน้องรักฉันเลยนะเว้ย
ไม่มีอะไรอย่างนั้นเลยครับผู้กอง เออจริงๆผมก็ไม่เคยถามผู้กองเลยครับ แล้วผู้กองไปสนิทกับ พี่ชาตอนไหนล่ะครับ เพราะเหมือนจำได้ว่า รู้ตัวอีกทีก็เป็นผู้กองสนิทกับพี่ชามัน นานแล้วครับ
ตอนฉันเป็นตำรวจใหม่ๆ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ให้เงินฉันมา100
ไปฆ่ามันให้หนูที ถ้าเงินไม่พอ เดี๋ยวหนูจะเอามาให้อีก
แต่ว่า100เนี่ย มาแค่ครึ่งใบ บอกว่าเป็นค่าจ้างให้ฉันไปจับคนร้ายที่ทำร้ายเธอ
แล้วจับได้ไหมครับ
โอ้ ได้เลยวะ จนมันติดคุกออกจากคุกแล้วก็โดนฆ่าไปแล้วนี่ไง กลับไปดูแลพี่ชายให้ดีๆนะเว้ย ฉันรักแล้วก็เป็นห่วงมันมาก แต่ ที่แกทำมันท้องเนี่ย ก็แปลว่า แกมันก็น้องเขยฉันแล้วนี่หว่า มา
โอ้
ชนดีกว่า แก้วนี้เพื่อร่วมสาบาน ระหว่างพี่เมียและน้องเขย ชน
นึกว่าจะโดนผู้กองต่อยแล้วนะครับ